สูตรคำนวณ รางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า วันที่หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวันนี้ มาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ จะเป็นการคำนวณหาตัวเลข รางวัลที่หนึ่งนะครับ และข้อมูลที่เราจะใช้ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่หนึ่งและข้อมูลเลขท้ายสองตัว ในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับหลักการคำนวณนะครับ จะมีทั้งหมดหกสูตรดังนี้นะครับ คือ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสน บวกกันสามครั้ง บวกหลักหมื่น บวกหน่วยล่าง และบวกสองคงที่นะครับ สูตรที่สอง ใช้สิบบน บวกกันสองครั้ง บวกหน่วยล่างสองครั้ง และบวกสี่คงที่นะครับ สูตรที่สาม ใช้หลักพัน บวกสิบบนสองครั้ง บวกหน่วยล่างสามครั้ง และ บวกเจ็ดคงที่นะครับ สูตรที่สี่ ใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกสิบบน บวก สิบล่าง บวกหน่วยล่าง และ บวกหนึ่งคงที่นะครับ สูตรที่ห้า ใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อย บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง และบวกเจ็ดคงที่นะครับ ในสูตรที่หก ใช้หลักหมื่น บวก หลักพันสองครั้ง บวก สิบล่างสองครั้ง และบวกหนึ่งของที่นะครับ นี่ก็เป็นหลักการคิด ของทั้งหกสูตรนะครับ โดยการคำนวณนะครับ จะคำนวณย้อนกลับไปสามงวดนะครับ เพื่อตรวจสอบ ดูความแม่นยำ ของหลักการคิด ของเราในครั้งนี้นะครับ เริ่มที่วันนี้นะครับ ในสูตรที่หนึ่งได้ หก บวกหก บวกหก บวกสอง บวกเก้า และ บวกสองของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบเอ็ด เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ท้ายสุดของผลบวกนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง ตัวที่หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ ต่อมา ตัวที่สองได้ สี่ บวกสี่ บวกเก้า บวกเก้า และ บวกสี่ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบ เลขศูนย์ ตัวที่สองเลขศูนย์นะครับ ต่อมา ตัวที่สาม ได้ ห้า บวกแปด บวกแปด บวกเก้า บวกเก้า บวกเก้าและ บวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ห้าสิบห้า เลขห้า ตัวที่สามเลขห้านะครับ ต่อมา ตัวที่สี่ ได้ สอง บวกห้า บวกสี่ บวกแปด บวกเก้าและ บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเก้า เลขเก้า ตัวที่สี่เลขเก้านะครับ ต่อมา ตัวที่ห้า ได้ สอง บวกห้า บวกสี่ บวกเก้าและ บวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดสูตรที่ห้าได้เลขเจ็ดนะครับ ต่อมา สูตรที่หก ได้ สอง บวกห้า บวกห้า บวกแปด บวกแปด และ บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า สูตรที่หก ได้เลขเก้านะครับ ผลออก เลขรางวัลที่หนึ่ง ที่ออก ในวันนี้นะครับคือ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่งเข้าในเลขหนึ่ง สูตรที่สองเข้าในเลขศูนย์ สูตรที่สามเข้าในเลขห้า สูตรที่สี่เข้าในเลขเก้า สูตรที่ห้าเข้าในเลขเจ็ด และ ในสูตรที่หก เข้าในเลขเก้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องแล้วครับ ต่อไปนะครับ เมื่อต่อมานะครับ และผลตัวเลขที่ออกคือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า และ หกหนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกหนึ่ง และ บวกสองคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ หก ได้เลขหก สูตรที่หนึ่งได้เลขหกนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้ เจ็ด บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบ ได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้เลขศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรที่สาม ได้ ห้า บวกหก บวกหก บวกหนึ่ง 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 และ บวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ในเลขเจ็ด สูตรที่สามในเลขเจ็ดนะครับ ต่อมา สูตรที่สี่ได้ ศูนย์ บวกห้า บวกเจ็ด บวกหก บวกหนึ่ง และ บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบ ในเลขศูนย์ สูตรที่สี่ในเลขศูนย์นะครับ ต่อมา สูตรที่ห้าได้ ศูนย์ บวกเก้า บวกเก้า บวกหนึ่ง และ บวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับยี่สิบหก ในเลขหก สูตรที่ห้าในเลขหกนะครับ และต่อมา ในสูตรที่หก ได้ ศูนย์ บวกห้า บวกห้า บวกหก บวกหก และ บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสาม ในเลขสาม สูตรที่หกในเลขสามนะครับ ผลออก เลขรางวัลที่หนึ่ง ที่ออกในวันนี้นะครับคือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง เข้าในเลขหก สูตรที่สอง เข้าในเลขศูนย์ สูตรที่สาม เข้าในเลขเจ็ด สูตรที่สี่เข้าในเลขศูนย์ สูตรที่ห้าเข้าในเลขหก และ ในสูตรที่หก เข้าในเลขสาม ถือว่าการคำนวณถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อต่อมา ในผลตัวเลขที่ออกคือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม และ ศูนย์เก้า นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ หก บวกหก บวกหก บวกศูนย์ บวกเก้า และ บวกสองคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้านะครับ ต่อมา สูตรที่สองได้ หก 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 หกเก้า หกเก้าและ หกสี่ ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบสี่ ได้เลขสี่ สูตรที่สองได้เลขสี่นะครับ ต่อมา สูตรที่สาม ได้ เจ็ด บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกเก้า บวกเก้า บวกเก้าและ บวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง สูตรที่สามได้เลขหนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สี่ได้ ศูนย์ บวกเจ็ด บวกหก บวกศูนย์ บวกเก้า และ บวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสาม ได้เลขสาม สูตรที่สี่ได้เลขสามนะครับ ต่อมา สูตรที่ห้าได้ ศูนย์ บวกศูนย์ บวกสาม บวกเก้า และ บวกเจ็ดของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบเก้า ได้เลขเก้า สูตรที่ห้า ได้เลขเก้านะครับ และต่อมา ในสูตรที่หก ได้ ศูนย์ บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกศูนย์ บวกศูนย์ และบวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบห้า ได้เลขห้า สูตรที่หก ได้เลขห้า นะครับ ผลออก เลขรางวัลที่หนึ่งที่ออก ในงวดที่ผ่านมานะครับคือ เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่หนึ่งเข้าในเลขเก้า สูตรที่สองเข้าในเลขสี่ สูตรที่สามเข้าในเลขหนึ่ง สูตรที่สี่เข้าในเลขสาม สูตรที่ห้าเข้าในเลขเก้า และ ในสูตรที่หก เข้าในเลขห้า ถือว่าการคำนวณถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้นะครับ ได้ผลตัวเลขที่ออกคือ เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า และ สี่สามนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ เก้า บวกเก้า บวกเก้า บวกสี่ บวกสาม และ บวกสองคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบหก ได้เลขหก สูตรที่หนึ่งได้เลขหกนะครับ ต่อมา สูตรที่สองได้ เก้า บวกเก้า บวกสาม บวกสาม และ บวกสี่คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบแปด เลขแปด สูตรที่สอง เลขแปดนะครับ ต่อมา สูตรที่สาม ได้ หนึ่ง บวกสี่ บวกสี่ บวกสาม บวกสาม บวกสามและ บวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบห้า ได้เลขห้า สูตรที่สามได้เลขห้านะครับ ต่อมา สูตรที่สี่ได้ สี่ บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกสี่ บวกสามและ บวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสอง ในเลขสอง สูตรที่สี่ในเลขสองนะครับ ต่อมา สูตรที่ห้า ได้ สี่ บวกสาม บวกห้า บวกสาม และ บวกเจ็ด ของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบสอง ในเลขสอง สูตรที่ห้าในเลขสองนะครับ และต่อมา ในสูตรที่หก ได้ สี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสี่ บวกสี่ และ บวกหนึ่งของที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบห้า ในเลขห้า สูตรที่หก ในเลขห้านะครับ สำหรับผลออก ในวันนี้นะครับ เราต้องรอผล ในวันที่หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ และตัวเลขที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้นะครับคือ หกแปดห้า สองสองห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ